ขบวนรถพิเศษนะครับขบวนที่ เก้าเก้าห้า กรุงเทพวังโพนะ กำลังเคลื่อนออกจากสถานีรถไฟกรุงเทพนะครับผมในชานชาลาที่ห้า นะครับวันนี้ก็มีเดินขบวนพิเศษนะ เรามาดูกันนะครับ สำหรับสายกาญจนบุรีนะครับ ต้องเป็นหัวรถจักร Alsthom เท่านั้นนะต้องเป็น Alsthom หรือปู่นะ สำหรับขบวน เก้าเก้าห้า นะครับ ทำขบวนโดย Alsthom เครื่อง เอ็ม ที ยู หมายเลข สี่หนึ่งสามหก เร่งแล้วครับ ริ้วขบวนก็มีห้าคันนะครับผม มาแล้วครับ นะครับคันแรกนะเป็นตู้แอร์นะครับ แต่รถจัดเฉพาะนะ แล้วก็ตามด้วยบจพปนะครับ สวยงามครับสวยงาม
ขณะนี้ขบวนรถอิสระขบวนที่สองเจ็ดเก้ากรุงเทพบางจากหมายเลขสองเจ็ดสี่เที่ยวกำหนดเวลาสิบสามนาฬิกาห้านาที ขบวนจอดเทียบในสถานีบางยี่ขันสองนาทีค่ะ
อ่าไปแล้วครับคันท้ายนะ
โปรดทราบ
คันท้ายมีระเบียงด้วยนะ
ขณะนี้เหลือเวลาประมาณสามนาทีจะได้เวลาขบวนอิสระขบวนที่สองเจ็ดเก้ากรุงเทพปลายทางอรัญประเทศ เที่ยวกำหนดเวลาสิบสามนาฬิกาห้านาที
ครับก็เป็นขบวนพิเศษพินิจงานนะครับขบวนที่เก้าเก้าห้ากรุงเทพวังโพนะ
จอดเทียบขบวนในชานชาลาที่แปดของสถานีกรุงเทพค่ะ
โอเคครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับ